พระปิดตาและพระเครื่องภาคตะวันออก สวัสดีครับ ประเทศไทยของเรานั้นเป็นเมืองพุทธ และปัจจุบันก็ยังมีพระสงฆ์ที่คงแก่เรียน มีเมตตา มีชื่อเสียง ทั้งที่เรารู้และบางครั้งเราก็ไม่รู้จัก คลิปนี้จึงจะขอเล่าถึง สุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบัน เพชรน้ำเอกแห่งบูรพา วัดคลองเจ็ด เล่าให้ฟังครับ หลวงพ่อสมคิดนันทิโย วัดบึงตาต้า จังหวัดระยอง หลวงพ่อสมคิด ผู้สร้างพญาหมูพลิกแผ่นดินของวัดบึงตาต้าจนลือลั่น เป็นพระที่กำลังได้รับความนิยมนับถือศรัทธาจากผู้คนในภาคตะวันออก และชาวจังหวัดระยองเป็นอย่างยิ่ง ท่านเป็นพระภิกษุที่คงแก่เรียน ทั้งทางธรรม ทางวิปัสสนาธุระ รวมถึงการเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จากหลวงพ่อทางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคกลาง ตั้งแต่สมัยยังเป็นเณร ได้เรียนวิชาอาคมและปฏิบัติกับหลวงพ่อแจ่ม วัดเนินสังพนัสนิคม ต่อมาท่านก็ได้เรียนวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์ในอดีต ผู้มีชื่อเสียงอีกหลายท่าน อย่างเช่นเรียนวิชาการสักหมูทอง จากสุดยอดพระอาจารย์ หลวงพ่อเชื้อวัดโคกขี้หนอน จังหวัดชลบุรี เรียนการสร้างและปลุกเสกปลัดขิกจากหลวงพ่อชมวัดโป่ง ศิษย์เอกของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีกหนึ่งรูป นอกจากนั้นท่านยังได้มีความสนิทสนม และได้เรียนวิชาสายของวัดกลางบางแก้ว จากหลวงปู่เจือ และยังได้ศึกษาสอบถามวิชาอาคมสายของหลวงปู่ทิมวัดประหารไร่ จากหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับอีกด้วย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ หลวงพ่อสมคิด ท่านได้พัฒนาวัดบึงตาต้า จนกลายเป็นวัดที่มีความสวยงาม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากราบไหว้ทำบุญ และเป็นการสืบทอดศาสนาพุทธให้มั่นคง โดยหลวงพ่อสมคิด ท่านได้ใช้สรรพวิชาต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมา สร้างวัตถุมงคลรุ่นต่างๆขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนให้แก่ผู้ที่ร่วมทำบุญ สร้างและพัฒนาวัด ด้วยเพราะท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีจริยวัตรงดงาม มีเมตตาสูง และมีวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณร จึงทำให้ผู้ที่ได้รับวัตถุมงคลต่างๆของท่านไปบูชาพกติดตัว ต่างก็เกิดประสบการณ์ทั้งทางด้านโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย จนทำให้เป็นที่นิยมเสาะแสวงหากัน โดยเฉพาะคนในพื้นที่และลูกศิษย์ลูกหาของท่าน และสำหรับหมูทองแดง หรือพญาหมูพลิกแผ่นดินนั้น ต้องยอมรับว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด โดยเฉพาะรุ่นแรกนั้น ผู้ที่มีไว้ในครอบครองต่างหวงแหนเป็นอย่างมาก จนทำให้ค่านิยมในการเช่าหาสะสม บางครั้งอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง จากการสืบค้นราคาใน Google ก็พอจะได้มาตามนี้นะครับ อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และอันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำไมถึงเป็นพญาหมูพลิกแผ่นดิน ก็จะขอเล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่งครับ หิรัญม้วนแผ่นดิน ในรามเกียรติ์ตอนที่หนึ่งนั้น เริ่มต้นจากหิรันตยักษ์ ซึ่งเป็นพญายักษ์บนยอดเขาจักรวาล ถ้ารามเกียรติ์นี่เราก็ต้องนึกถึงหนุมาน แต่ตอนเริ่มต้นก็เหมือนหนังจีนครับ หนุมานยังไม่มา เจ้าหิรันตยักษ์นี่ก็บำเพ็ญตบะบูชาพระอิศวร จนได้รับพรให้มีฤทธิเดชมากมายมหาศาล เทพยดาสู้ไม่ได้ จากนั้นเจ้าหิรันตยักษ์ก็ได้แสดงฤทธิเดชเพื่อให้ทั้งสามโลกได้รับรู้ ด้วยการจับพื้นพระสุธาม้วนและก็หนีบเข้ารักแร้เหาะไปยังเมืองบาดาล ทีนี้มนุษย์ก็ไม่มีพื้นดินจะอยู่สิครับ เดือดร้อนไปกันหมดเลย จนเรื่องรู้เข้าถึงหูของพระอิศวรผู้มอบพรวิเศษให้ พระอิศวรจึงมีบัญชามอบหมายให้พระนารายณ์เป็นผู้ไปปราบหิรันตยักษ์ จากนั้นในการที่พระนารายณ์จะลงไปปราบหิรันตยักษ์ ท่านก็ได้อวตารมาเป็นพญาวราหะ พญาวราหะนี้ก็คือหมู แต่ว่าเป็นหมูที่ไม่หมู เป็นพญาหมูที่มีเขี้ยวเป็นเพชร พระวราหะก็ได้เหาะตามหิรันตยักษ์ลงไปยังเมืองบาดาล และได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนสามารถสังหารเจ้ายักษ์ร้ายนั้นได้ และใช้เขี้ยวเพชรนั้นพลิกฟื้นแผ่นดินกลับมาเช่นเดิม พญาหมูพลิกแผ่นดิน ก็เปรียบดังการให้ชีวิตใหม่ ให้มนุษย์ได้มีที่อยู่ทำกินอย่างร่มเย็นเป็นสุข ที่พักสงฆ์ห้วยไคร้เหนือ สถานที่ห่างไกลในจังหวัดสระแก้ว จากศรัทธาของชาวบ้าน และมีพระสงฆ์ที่จำพรรษาอย่างถูกต้องและต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน จนผ่านกฎเกณฑ์ข้อกำหนดต่างๆ ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวัด แต่ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นจะต้องบูรณะและก่อสร้างเพิ่มเติม ด้วยเมตตาของหลวงพ่อสมคิด จึงอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพื่อการสร้างวัดห้วยไคร้เหนือนี้ โดยอนุญาตให้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น และมอบปัจจัยทั้งหมดให้กับวัดห้วยไคร้เหนือ โดยได้คนหนุ่มไฟแรงอย่างคุณชวิตรักธรรมมั่น หรือเอิงเมืองชน นายกสมาคมพระเครื่องและพระบูชาจังหวัดชลบุรี มาเป็นแม่งานฝ่ายฆราวาส จึงมั่นใจได้ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ นอกจากความเข้มขลังแล้วยังมีความสวยงาม เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ที่ร่วมทำบุญบูชาไปอย่างแน่นอน และวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็สร้างเพียงสองชนิดเท่านั้น โดยเฉพาะพระขุนแผน เป็นพระขุนแผนรุ่นแรก และพญาหมูพลิกแผ่นดิน รุ่นพญาหมูมหาเฮง ซึ่งพญาหมูมหาเฮงนี้ก็สร้างเพียงเนื้อเดียว คือเนื้อทองเหลือง แต่แบ่งออกเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำ และทองเหลืองลงยา สีน้ำเงินเด่นชัยชนะทุกเรื่อง จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนครับ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ รมดำเข้มขลัง มีความสวยงาม สมดั่งความตั้งใจของหลวงพ่อสมคิด ทางช่องของเราจึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกพญาหมูมหาเฮงและพระขุนแผนรุ่นแรก ณ วัดห้วยไคร้เหนือ อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ในวันอาทิตย์ที่สองมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งเป็นวันแรกที่ยกฐานะขึ้นเป็นวัดห้วยไคร้เหนืออย่างเป็นทางการ ซึ่งนอกจากจะได้ร่วมบุญใหญ่สร้างวัดแล้ว ท่านยังจะได้รับแจกพระขุนแผนรุ่นแรกติดไม้ติดมือกลับไปบูชาอีกด้วย โดยในช่วงเช้าจะมีพิธีการหล่อนำฤกษ์พญาหมูพลิกแผ่นดินรุ่นพญาหมูมหาเฮง ซึ่งเป็นการหล่อแบบโบราณ ซึ่งสมัยนี้หาชมได้ยากนัก สามารถสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ